แถว2โอ้โหไม่727โอ้โหไม่1,600บ้าบอไหลไปลูกไม่180โอ้โหไหลดีไหลดี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาสวัสดีฮะวันนี้มาเล่นมาจองเว2นะจ๊ะทุนแค่300น่าจะเป็นยังไง มาลองดูกันเลยดีกว่า จะแตกไม่แตกแจกไม่แจกปังไม่ปังฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะวัยรุ่นนะ จัดไป โอเค มา ทุน300เป็นแรกจัดไปเลย30รู้เรื่องรู้เรื่อง10ไม้10หมุนลุ้นๆกันไปฮะ ยัง ไม้2โอเครู้เรื่องมาตอนนี้45บ้าบอไหลมาโอเคมาอีก36วายแถว2มาก็ให้มาอีก67ยังไงต่อไหลไปมา720ของแท้แม่จ๋าก้อนโตเรียบร้อยสบายใจฮะ ไม้แรงไม่เข้ามาเข้าไม้2น่าดูเหล็กไหลเป็นน้ำ868ฮะ ยาวไปยาวไปฮะ ยาวไปยาวไปวัยรุ่นไปกันต่ออย่ารอช้า ไปกันต่ออย่ารอช้ายังไงดีโอเคมาดอกนี้12แล้ววายอะไรลงมาก็ได้มาเขาให้อีก450รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีก135บ้าบอจริงเชียวพระคุณมาอีก22วายแถว2มาจ่อลอยแล้วมาเขาให้อีก67โอ้โห ก่อนโตสบายใจมันไหลดีจริงเชียวพี่ชายมันไหลดีจริงเชียวพี่ชาย687นะจ๊ะนะจ๊ะ แม่แต่อย่างนี้ฮะสบายใจฮะไปกันต่ออย่ารอช้าอีก5ไม้5หมุนที่เหลือมันเข้าดีจริงเชียวพี่ชายมันเข้าดีจริงเชียวนี่ยังไงดีโอ้โหยังนิ่งอยู่ ยังไงหมับก็ให้16ดอกนี้วายแถว3หมับก็ให้ไม่108อะไรลงมาก็ได้เหมือนเดิม207ของแท้แม่จ๋ามเข้ามาอีก150รู้เรื่องเข้ามาอีก60วายแถว2อะไรลงมาเรียบร้อยสบายใจมาอีก67โอ้โห เสียวแวบเด็กไหลเป็นน้ำโอ้โห609นะจ๊ะสบายใจฮะ สบายใจพี่ชายโอ้โห แตกอย่างนี้ฮะ ระเบิดเถิดเทิงเอาสักหมื่นวันนี้เอาสักหมื่นมาพอให้มา60โอ้โห378วายแถว2โอ้โหไม่727โอ้โหไม่1,600บ้าบอไหลไปลูกไม่180โอ้โหไหลดีไหลดีไหลดีโอ้โห ย ก้อนโตกันไปนะ ก้อนโตกันไปนะ โอ้โหดูเลข บ้าบอจริงเชียวเมกะเข้าไปแล้วเมกะเข้าไปแล้ววัยรุ่น โอ้โห สบายใจฮะ super mega super mega บ้าบอ บ้าบอบ้าบอไหลไปลูกโอ้โห 3,051นะจ๊ะ โอ้โหอิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียว แม่ขออนุญาตปรับ bet นะไป bet 100เลยมีทุนละมีทุนละมาเข้าให้ดอกนี้เข้ามา10โอ้โหแต่ไม่ต่อลุ้น bet 100จะเป็นยังไงนะพี่ชาย bet 100จะเป็นยังไงนะพี่ชายยังไงดีจิโก ยังไงดีวัยรุ่นโอ้โหยังไงดีวัยรุ่นขอหนักๆจัดเต็มๆมาดอกนี้150ยังไงมาเขาให้ โอ้โหแล้ววายโอ้โห1,845อะไรลงมาไอ้หนูเรียบร้อยสบายใจมาอีก150ไหลไปไหลปุย ไหลไปไหลปุยฮะก้อนโตเล็กไหลเป็นน้ำอีกแล้ว 2,235 สบายใจบ้าบอจริงเชียวฮะแม่บ้าบอ บ้าบอยังไงดีที่โก มาอีก30มาจ่อลอยแล้วมาพอให้960ไหลไหลไม่900ไหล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 มาอีก2,000โอ้โหอะไรลงมาก็ได้มาเขาให้ 9,250ตาเลือกกันไปเลยทีเดียวเฉียว ตาเลือกกันไปเลยทีเดียวเฉียวโอ้โห แม่ แตกอย่างนี้แตกอย่างนี้ฮะเลิกสิครับ เลิกสิครับพี่ชายจะไปรออะไรได้แล้วต้องเลิกฮะ 13,140โอ้โห โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ